ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะหลับ และบางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบ้างแล้วก็ได้ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับ แต่ก่อนจะหลับก็มาฟังธรรมกันก่อนถึงแนะวิธีแนะนำแนวการปฏิบัติ แต่ถ้าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรม แล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลย เพราะท่านถือว่าขณะใดที่จิตฟังธรรมอยู่ จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือว่าจิตทรงฌานในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นการได้กำไรมาก การแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในยามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอน ก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบ หรือเตือนใจไว้ว่ากรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมโนมยิทธิ ยังไม่ถึงที่สุดความดีของพระพุทธศาสนา เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเป็นการยืนยันคำสอนของพระองค์ ที่พระองค์ทรงแนะนำว่าคนเกิดต่อคนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพสูญ ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างตามกำลังของความชั่ว ถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง ถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพาน ฉะนั้นในฐานะที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่าน ก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่ว คือความชั่วในอุทุมปริกาสูตร ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลสอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน อย่าเข้าไปคบกับอุปกิเลสทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมด และก็ถ้าหากว่าจะสงสัยว่าดูได้ที่ไหน ก็ในเทปอธิบายอุทุมปริกาสูตรมีในนั้นมีครบถ้วนเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง อุปะก็แปลเข้าไปใกล้มั่นกิเลสแปลว่าความชั่วหรือความเศร้าหมอง เรียกว่าจิตเลวอย่าเข้าไป ถ้าจิตเลวที่อย่างเดียวกายก็เลววาจาก็เลว คำแนะนำคำสั่งสอนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นของดี หนึ่งความดีขั้นสะเก็ดของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้ ถ้าความดีขั้นสะเก็ดไม่ถึงอย่างดีอย่างอื่นเราก็ดีไม่ได้ อย่าทะนงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอบายภูมิแน่ แล้วก็ประการที่สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่เป็นความดีขั้นทรงฌานโลกี นั่นก็คือหนึ่งทรงศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว แล้วก็พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการก็ได้แก่หนึ่ง ความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามารมณ์ ขณะนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้เป็นสุขเสียจะไปยุ่งเรื่องนั้น จิตไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทำสบายใจสบายเป็นตัวของตัวเอง สองตัดความไม่พอใจขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่ชอบใจบุคคลใดเลิกไปเสีย ถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็เลิกจริงๆไม่ได้เลิกเสียชั่วคราวก่อนจะหลับ ทำจิตให้เป็นสุข สามความ มึนงงซึมในอารมณ์ของร่างกายลักทำกำลังใจให้ปลอดโปร่งตัดอารมณ์นั้นไป แต่ว่าถ้าฟังไปฟังไปมันง่วงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องดึงเอาไว้จะเป็นการทรมาน จิตใจฟังธรรมพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ ขนาดหลับถือว่าทรงฌานในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นกำไรมาก ข้อที่สี่ความฟุ้งซ่านเกินไปเสียงหูฟังธรรม แต่ใจคิดอย่างอื่นนอกลู่นอกทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดา แต่พระเจ้าพยายามยับยั้งว่าเราจะตั้งใจทรงธรรม ข้อที่ห้าความสงสัยในคำสอนและผลการปฏิบัติจะไม่มีในเรา ความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัส ว่าจิตทรงพรหมวิหารสี่คือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่า เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลก เราจะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เป็นศัตรูกับใคร ข้อที่สอง เราจะมีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ ข้อที่สามเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเพราะยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติดีตามเขา ข้อที่สี่เราจะวางเฉยใครเพลี่ยงพล้ำจะไม่ซ้ำเติม จิตคิดเมตตาปราณีไว้เสมอ ถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอน แต่ว่าเปลือกความดีนี่เป็นเปลือกที่ทรงฌานโลกีบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ต่ำเลย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถึงแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอด ที่ว่าพอเอาตัวรอดนั่นก็หมายความว่าตกนรกยากหน่อย ที่บอกไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเผลอยังตก สำหรับความดีที่ปฏิบัติต่อไปเข้าถึงกับพีนั่นก็คือว่าพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทำปุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดขึ้นคือการระลึกชาติ การระลึกชาตินี้หากว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผ่านระยะที่สองที่สาม ครูเขาก็สอนมาแล้วขอให้ทรงกำลังใจไว้ทำให้มันคล่องอย่าประมาท ในชีวิต อย่าคิดว่าเราดีจะเกิดการพลาดพลั้ง แล้วการความดีถึงแก่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงทิพยญาณอย่างเข้มที่เรียกว่าจุตูปปาติญาณ คือได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหน ได้ยินชื่อคนตายและสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ไปเกิดที่ไหน อย่างนี้ที่ว่าถึงกันครูก็สอนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วขอให้ทรงกำลังไว้พยายามทำให้คล่องจิตจะมีความสุข และนอกจากนั้นญาณ8ประการ คือหนึ่งทิพคุญาณ เห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมเห็นอะไรได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้ว เป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บางท่านบอกว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มี อันนี้ความจริงมันมี เราจะได้ไม่สงสัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่าน แต่พระพุทธเจ้าว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เชื่อพระพุทธเจ้า สำหรับท่านผู้นั้นที่พูดท่านจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของท่านอย่าไปสนใจ แล้วก็สำหรับข้อที่สองจุตูปปาติญาณ ญาณนี้รู้การเกิดและการดับของคนและสัตว์ ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้ชื่อสัตว์ ทราบได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหน ยินชื่อคนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเอง ว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นมาแน่ เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการทรงตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ ทำใจลดมานะทิฏฐิได้เยอะตัดกิเลสได้มาก อตีตังสยานุเหตุการณ์ในอดีตอนาคตังสยานุเหตุการณ์ในอนาคต ปัจจุบันสยานุเหตุการณ์ปัจจุบัน ยถากรรมุตายานรู้กฎของกรรมว่าอะไรทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีความทุกข์ และคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์สอนญาณแปดไว้ให้เรามีความสุขใจถึงแม้เรายังจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพรหมไม่ได้ยังอยู่เป็นคนอารมณ์จิตก็เป็นสุข ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททำให้คล่องตัว จะมีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกประกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้ข้างหน้าดีหรือเลวยังไงเรารู้ จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดรอนปีไหนน้ำจะท่วมมากปีไหนจะแล้งมากเกินไป ปีไหนภัยอันตรายจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบ จะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงการขาดทุนในชีวิตทรงตัว และเราก็สามารถจะรู้บุญของเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีต จนทั้งถึงปัจจุบันนี้บุญวาสนาบารมีของเรานั้นอยู่ขั้นไหน จะไปเป็นเทวดาได้ไหมไปเป็นพรหมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบ ขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเราทราบ การปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าถึงแก่นแต่อย่าลืมนะญาติโยมพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร แก่นนี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอ ต้องศึกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้า แต่พระอริยเจ้าท่านจะเป็นพระอริยะหรือไม่เป็นนะไม่สำคัญเดินตามท่านไปเรื่อยๆได้ดีไม่มากได้ดีคราวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเรา ถ้าทำไปแล้วจงอย่าหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเรายังไม่ดี ต้องแสวงหาความดีต่อไป เดินตามทางของพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือหนึ่งบารมี10บารมี10รายการต้องประจำใจไว้เสมอ ได้กันหนึ่งทานบารมี คิดว่าเราจะให้ทานแทนการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่น ถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌาน คิดว่าเราจะรักษาศีลศึกษาศีลที่เราปฏิบัติตามฐานะ ถ้าศีลมีกี่สิกขาบทระมัดระวังศีลไม่บกพร่อง การเอาจิตเข้าไประมัดระวังศีลไม่บกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐานตลอดเวลา สามเนคขมะบารมีการถือบทพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการอย่าให้ครอบงำใจ และพยายามหาทางตัดสังโยชน์ทั้ง10ประการให้หมดไปจากกำลังใจตามที่ทำได้ค่อยๆทำและปัญญาบารมีก็พิจารณาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีหาทางตัดโลภะโทสะโมหะให้สิ้นไป วิริยะบารมีมีความแกล้วแกล้งแกล้วคล่องแคล่ว มีความแกล้วกล้า ต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ท้อถอย การปฏิบัติความดีนี้ความชั่วมันเข้ามาทำลายอยู่เสมอ ต้องต่อสู้ไม่ยับยั้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งผลัดกันแพ้ต่อไปเราจะไม่แพ้เลย และขันติบารมีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทน ถ้าไม่อดทนไม่ช้าก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ประยันเอาความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกัน สัจจะบารมีตั้งใจว่าจะทำความดีจะต้องทรงความดีให้ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อธิษฐานบารมีสร้างกำลังใจไว้ว่าเราต้องการนิพพาน ความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตตมารกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทำตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจ เมตตาบารมีทำจิตใจให้แจ่มใสหน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะ อย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผู้เห็นหน้า อุเบกขาบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานกายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดิ้นรน ไม่แสดงการกระทบทุกสถานใจจะมีกำลังความดี บารมี10รายการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ ค่อยๆรักษาอย่าคิดว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา แต่คิดว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบถ้วนทั้ง10ประการอย่างน้อย1 ชั่วโมง ไม่ใช่นั่งภาวนา รักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อย1 ชั่วโมง ทางที่ดีตื่นขึ้นเช้าทรงอารมณ์นี้ให้ปกติ10ประการ และหลังจากนั้นก็ไปดูจริยาของพระอริยเจ้า คือจริยาของพระโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้ว ว่าความจริงพระโสดาบันมีอะไรไม่มากนักแต่ต้องทรงอารมณ์ไว้ คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย สองไม่สงสัยในความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแคลงใจ สามทรงศีลห้ากับกรรมบท10ไว้ครบถ้วนเฉพาะศีลห้านี่ไม่พอ ต้องกำหนด10ด้วยจิตที่มีความสุขคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกาม และสี่ไม่ดื่มสุราเมรัยห้าไม่พูดมุสาวาท พูดเฉพาะความเป็นจริง หกไม่พูดคำหยาบพูดเฉพาะวาจาอ่อนหวาน เจ็ดไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกันและไม่นินทาชาวบ้าน พูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามัคคีแล้วก็แปดจะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียว วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้น เก้ากำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกข์จริง เราเหล่าเราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพาน จะไปได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่ถอยหลังสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องถึงนิพพานแน่ คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจำใจเป็นที่ชอบใจเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลายมีความสุข แล้วก็ ประการต่อไปก็นั่นกับหมายข้อที่10เราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองผลาญใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินวิสัย แต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็ต้องมีอยู่บ้าง มันมีก็พยายามระงับมาจิตใจมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะ ความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามี ถ้าพยายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโต้ตอบบ้างเป็นของธรรมดา แต่การโต้ตอบให้ใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญอย่าใช้อารมณ์โทสะเข้าโต้ตอบ จะดีมาก แล้วก็ใช้อดกลั้นการนิ่งไว้ให้มากฝืนยิ้มไว้เสมอๆไม่ช้าอารมณ์ใจจะเป็นสุข ที่มีความเยือกเย็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเบาลงไป อาการสุดท้ายการทำความเห็นให้ถูก การทำความเห็นให้ถูกก็หมายว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนรกมีเราก็มี เปรตอสุรกายมีแล้วก็ว่ามีเทวดาหรือพรหมมีแล้วก็มีนิพพานมีแล้วก็มี เราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยิธิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งสอน เป็นนั้นว่าถ้าทำได้อย่างนี้เราก็ถึงแก่น แล้วก็ต่อไปสำหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เรื่องพระนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านที่ได้มโนยิธิแล้วย่อมไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติ เช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยู่อันที่อารมณ์ของพระนิพพาน ก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พระนิพพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุข เวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุข วันนี้พูดถึงพระโสดาบันแล้ว ย้อนอีกนิดพระโสดาบันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีวิตมีความรู้สึกว่าต้องตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามมีศีลบริสุทธิ์ห้าบริสุทธิ์ แล้วก็สี่จิตมุ่งเฉพาะพระนิพพานมีเท่านี้เอง ตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่านเราจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็น ต่อมาอารมณ์ของพระอนาคามีก็มีอารมณ์เท่าพระโสดาบัน พระอนาคามีก็ดีขอโทษ <coughs> พระอารมณ์ของพระสกิทาคามีนี่คอมันแห้ง <coughs> เสมหะมันกัดคอ พระสกิทาคามีก็มีอารมณ์เท่าพระโสดาบันคือคิดว่าจะตายมี ไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยมีศีลบริสุทธิ์มีจิตต้องการพระนิพพาน แต่มีจิตบรรเทาความโลภความโกรธความหลง จิตบรรเทาความโลภหมายความว่าฌานจาคานุติกรรมฐานคิดแก้ทานอารมณ์สูงขึ้น ถ้าไม่ดิ้นรนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทำทุกอย่างมีความขยันหมั่นเพียรแต่ไม่ดิ้นเกินพอดี บรรเทาความโกรธก็หมายความพระอนาคามีมีความเข้มข้นในพรหมวิหารสี่ โกรธช้าหายเร็ว ให้อภัยเร็ว ท่านใช้พรหมวิหารสี่เป็นเครื่องค้ำจุนคุมใจไว้เสมอ บรรเทาความหลงเห็นว่าความโลภก็ดีความโกรธก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ จึงหาทางตัดกำลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองประการ เยบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จาคานุสติกรรมฐาน เรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอ ถ้าให้พอกำลังอย่าให้เกินกำลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทา กำลังใจของเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ด้วยเหตุผล คนที่ทำให้เราโกรธเป็นทาสของกิเลสเราไม่ถือ เรียกว่าไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมา อย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทำไป กำลังใจของเราไม่ถึงพระอนาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่ แต่มันโกรธช้าลงไปนิดเบาลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะเป็นสุข อรบรรดาท่านพุทธบริษัทรบกวนเวลามาก็มากแล้ว ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี